สวัสดีครับ ผมนิรันดร์กัญญาเลิศไพศาลวันนี้กิ่งทองใบหยกนำโชคสัญจร เรากำลังจะมาพบกับเจ้าของสัมปทานคลังอำเภอท่ามะกาลำดับที่ 159 พี่น้ำพี่ศักดานะครับ วันนี้เรามาถึงสักพักแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นนะครับ ว่าพี่น้ำพี่ศักดาเนี่ยเขา อยู่ที่ไหนนะครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ครับ
ประธาน
สวัสดีครับพี่น้ำพี่ศักดา
ท่านประธานมาไม่บอกเลยนะคะ
โอ้วันนี้ตั้งใจมาเยี่ยมคลังอำเภอท่ามะกาของพี่น้ำพี่ศักดาโดยตรง ได้ข่าวมาว่าข้าวสวยมาก
ค่ะ
โอ้
นะครับ ข้าวรวงใหญ่รวงยาวสวยมากเลย
ใช่ครับท่านประธาน
นะครับก็เลยอยากไปดูเดี๋ยวยังไงพี่น้ำพี่ศักดาพาไปเยี่ยมชมแปลงนาข้าวหน่อย
โอ้โหท่านประธานมาได้จังหวะพอดีครับพรุ่งนี้ผมจะเกี่ยวข้าวพอดีเลยข้าวผมใช้สินค้านี้ รวงใหญ่มากเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีความหมาย
เอาดีร้องเพลงไปเลย
เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
เอา ตลกไปด้วย
เห็นซากคันไถแล้วเศร้า
เนี่ยครับได้ดูนะครับข้าวนะครับเดี๋ยวท่านประธาน
ครับ
คือนะครับปกติแล้วนะครับชาวนาก็จะเจอปัญหาเรื่อง เม็ด ไม่เต็มบ้างเม็ดลีบบ้างนะครับ วันนี้นะครับก็ดูนะครับ
อีกปัญหาหนึ่งผมก็เคยทำนาพี่ดา มันมีเรื่องของเม็ดลายด้วยเม็ดด่างด้วย
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่มีเลยนะ
เนี่ยครับก็จะ เห็นได้ว่าอาจจะมีเม็ดลีบบ้างเม็ดสองเม็ดนะครับเนี่ยปัญหาคือจะเยอะมาก นะครับแต่วันนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่ตรงนี้นะครับคือ ที่ในนานะครับไม่ใช่ว่าเราเลือกเด็ดมานะครับให้ที่ในนาก็ไม่มีเช่นเดียวกัน ครับ นี่
ดูเม็ดใสนะครับแล้วก็เม็ดเต่ง
ครับเม็ดใหญ่ ครับ
ครับ
น้ำหนักดีมาก เม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่เม็ดยาว เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ ครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม CEO นิรันดร์กัญญาเลิศไพศาล ประธานกรรมการบริษัทกิ่งทองใบหยกนำโชค วันนี้ได้มีโอกาสสัญจรมาที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่ามะกา ด้วยวันนี้เรามีภารกิจครับ เราได้ยินชื่อเสียงของผู้บริหารคลังลำดับที่ 159 ครับ คุณ ศักดาแล้วก็คุณน้ำครับ จากสถิติโอ้โหหมุนเวียนไปทั้งหมด 12 รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ หรือที่มาที่ไปอย่างไรของการเป็นสัมปทานคลังนะครับอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สวัสดีพี่ศักดาและพี่น้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรครับ พี่ศักดา
ก็ เริ่มต้นครั้งแรกนะครับ ก็ผมเจอจาก YouTube นะครับ มาเจอด้วยตัวใบหยกนะครับ ตัวนี้กระสอบสีขาวครับ
ครับ
ก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องดินเสียในนาข้าวของผมนะครับ ก็ได้ใช้ สินค้าทุกตัวนะครับ เกี่ยวกับปรับปรุงบำรุงดิน แก้ไขไม่ได้ครับ มันไม่ตรงตอบโจทย์สำหรับผมครับ ก็เลยเจอทางช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็มาแก้ใช้ไปประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ คือเปลี่ยนแปลงนะครับ จากที่ต้นไม่โตนะครับ กลายเป็นแบบต้นสมบูรณ์เหมือนกันเลยครับท่านประธาน
อ๋อ จุดเริ่มต้นคือเรามีปัญหาเรื่องของดิน
ใช่ครับ
เรื่องของผลผลิตหรือพืชที่เราปลูกเช่นนาข้าวไม่เติบโต เรามีปัญหาเราหาทางแก้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ก็เลยมาเจอช่องทางทาง YouTube
ใช่ครับ
ก็ตัดสินใจสั่งมาใช้
สั่งมาใช้ก่อนครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็พอใช้ได้เสร็จปุ๊บก็เลยเอามาทดลองนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ในนาผม ปีนั้น ผลผลิตนะครับ ได้ 14 ไร่ 19 ตันกว่าครับ
โอ้โห ได้ถึง 14 ไร่ได้ 19 ตัน นี่มัน Amazing เลยนะครับพี่ศักดาปกติไร่ละไม่ถึงตันนี่ก็หืดขึ้นคอแล้วสำหรับเกษตรกร
ใช่ครับ ครับ
เอะพี่ศักดานอกจาก เรื่องใช้กับนาข้าว
ครับ
มีใช้กับอย่างอื่นไหมครับ
ก็มีไร่อ้อยกับไอ้นี่ แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆก็คือปลูกข้าวโพด
อ๋อ มีข้าวโพด ได้ข่าวมาว่าพี่ศักดากับพี่น้ำเนี่ย ยังไม่เคยเจอตัวแทนเรา ยังไม่เคยไปที่บริษัทเลยนะครับ แล้วทำไมตัดสินใจเป็นสัมปทานคลังอำเภอท่ามะกาล่ะครับ
อันแรกก็คือผมใช้สินค้าแล้วใช้ดีนะครับ แก้ไขปัญหาได้ดี ก็เลยเข้าไปค้นหานะครับว่าบริษัท กิ่งทองใบหยก เป็นยังไง มีความมั่นคงอย่างไรนะครับ
ครับ
ดูแล้วนะครับความมั่นคงดีมากนะครับ ผมก็จึงนะครับ กล้ามั่นใจโอนตังเข้าบริษัทครับ
อ๋อ
201,000ครับ เพื่อ
ครับ
เปิดสัมปทานคลังนะครับ เป็นสัมปทานคลังอำเภอนะครับ ตอนนั้นจุดมุ่งหมายนะครับ คือจะช่วยพี่น้องแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็กระจายสินค้าที่เราใช้แล้วประทับใจนะครับ แล้วคือธุรกิจนะครับ มันครอบคลุมทั้งอำเภอครับ
ผมได้ข่าวว่าทางพี่ศักดากับพี่น้ำ
ครับ
นะครับ ตัดสินใจเปิดคลังโดยที่ เพิ่งได้ทดลองใช้สินค้าไม่กี่วันนะครับ
เพราะว่า 1 สินค้าดีตอบโจทย์
ครับ
และก็ยังมองเห็นโอกาสทองทางธุรกิจ ซึ่ง ถ้าเรามีเงินอยู่ในธนาคารอยู่ 240,000 เราฝากธนาคารเราก็จะได้ดอกแค่ประมาณ1,000 กว่าบาทแต่วันนี้
พันกว่าบาทเอง
เรามองเห็นโอกาสทองทางธุรกิจว่าวันนี้เราเปิดคลังเราสามารถทำให้เรามีรายได้มากกว่านี้ แล้วจนมาถึงวันนี้
อืม ครับ
น้ำสามารถหมุนปุ๋ยไปได้ 12 รอบนะคะ
โอ้โห
รอบละ 600 กระสอบ
รอบละ15 ตัน
ใช่ค่ะ
หมุนไป 12 รอบ
ภายในระยะเวลา 1 ปีกับ 2 เดือนส่งผลให้น้ำมีรายได้อยู่ที่
ครับ
800,000 บาท
โอ้โห 800,000 บาทกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้เรามีเงินอยู่ 240,000นะครับ เอาไปฝากธนาคารปีหนึ่งนะครับ ได้1,000 กว่าบาท ก็เลยมองดูนะครับ การลงทุนกับกิ่งทองใบหยก วันนี้ลงทุนทั้งหมด 240,000นะครับ ได้คืน 25,000ครับ แล้วยังได้กิ่งทองแถมอีกนะครับ ประมาณ 27,000นะครับ รวมไปแล้วได้ 50,000 กว่านะครับ ภายใน 1 เดือนนะครับ เราได้เงินคืนเลย
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ศักดากับพี่น้ำอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจธุรกิจด้านการเกษตรนะครับ หรืออาจจะเจอปัญหาเดียวกับพี่น้ำพี่ศักดานะครับ เปิดมุมมองใหม่นะครับ ในการที่เราสามารถที่จะต่อยอดจากการที่เราทำเกษตรแล้วนะครับ สามารถเป็นเจ้าของสัมปทานคลังประจำตำบลหรือประจำอำเภอนะครับ ร่วมกับบริษัทกิ่งทองใบหยกนำโชค วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ